สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง True Crime Story ของเรานะคะ เรื่องราวที่เราจะนำมาเล่าให้ทุกคนฟังกันในวันนี้ เป็นเรื่องราวของแบ็คแพคเกอร์สาวชาวอังกฤษ ชื่อของเธอคือ Kirsty Sara Jones วัย ยี่สิบสาม ปี ในเดือนพฤษภาคมปี สองพัน Kirsty Sara Jones วัย ยี่สิบสาม ปี ออกเดินทางสู่การผจญภัยครั้งหนึ่งในชีวิตของเธอ โดยที่เธอออกเดินทางไปทั่วโลกเพียงลำพัง หลังจากที่เธอสำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยลิเวอร์พูล ด้วยปริญญาภาษาอังกฤษและสื่อศึกษา เคิร์สตี้ได้วางแผนการผจญภัยทั่วโลกเป็นเวลา สอง ปีในเอเชีย รวมไปถึงออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ ก่อนที่จะสิ้นสุดในภาคใต้ของอเมริกา เคิร์สตี้มีรายได้เธอใช้จ่ายอย่างประหยัดมาก และเธอก็มีเงินเพียงพอสำหรับการเดินทางไปทั่วโลกของเธอ เคิร์สตี้ทำงานไปด้วยท่องเที่ยวไปด้วย ที่พักส่วนใหญ่ที่เธอเข้าพักจะมีราคาถูกมาก สามเดือนหลังจากการเดินทาง เคิร์สตี้ได้เดินทางกว่า สี่ร้อยสามสิบห้า ไมล์ เพื่อมายังกรุงเทพ หลังจากนั้นเธอก็เดินทางต่อไปที่เชียงใหม่ เพื่อที่จะไปเดินป่าที่โด่งดังมีชื่อเสียงของที่นั่น เคิร์สตี้ไปเดินป่าขี่ช้างและเยี่ยมชมชาวเขาที่อาศัยอยู่ที่นั่น เชียงใหม่เป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือของประเทศไทย ซึ่งขึ้นชื่อในเรื่องวัดและวิถีชีวิตของผู้คนที่นั่น และที่นั่นก็เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลก ขณะที่อยู่ที่นี่ เคิร์สตี้เช็คอินที่เกสต์เฮาส์แห่งหนึ่ง ซึ่งมีราคาเพียงหนึ่งปอนด์ต่อคืน เคิร์สตี้ไม่รู้เกี่ยวกับความเป็นมาของเกสต์เฮาส์แห่งนี้มาก่อน ซึ่งเกสต์เฮาส์แห่งนี้มีชื่อเสียงค่อนข้างไปในทางที่ไม่ดี และที่นี่ก็ไม่เหมาะสำหรับผู้หญิงที่มาพักคนเดียว หนึ่งปีก่อนที่เคิร์สตี้จะไปพักที่นั่น เกสต์เฮาส์แห่งนี้ถูกสั่งปิดเป็นเวลากว่า หก เดือน เพราะมีแบ็คแพคเกอร์สาวคนหนึ่งเสียชีวิตอยู่ที่นั่น แต่เกสต์เฮาส์แห่งนี้ก็เป็นสถานที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวที่มีงบจำกัดในการท่องเที่ยว ในตอนเย็นของวันที่ เก้า เดือนสิงหาคมปี สองพัน เคิร์สตี้ได้เข้าไปในห้องของเธอ ซึ่งอยู่ชั้นล่างของเกสต์เฮาส์ คืนนั้นมีคนอย่างน้อย แปด คนอยู่ในเกสต์เฮาส์แห่งนี้ ซึ่งรวมไปถึงเจ้าของเกสต์เฮาส์ที่เป็นชายชาวอังกฤษวัย สามสิบสาม ปี เขามีชื่อว่าแอนดรูว์ กริล ในคืนนั้นก็มีผู้จัดการของเกรซเฮาส์ที่เป็นคนไทย และเธอก็มีโรงเรียนสอนนวดอยู่บริเวณชั้นบนของเกรซเฮาส์ คืนนั้นมีชาวต่างชาติทั้งหมด หก คน และชายไทยอีกสองคนอยู่ในเกรซเฮาส์เดียวกับเคิร์สตี้ ในคืนแรกที่เคิร์สตี้พักที่เกรซเฮาส์ เธอได้ทานอาหารเย็นกับนาธาน โฟลี ชายชาวออสเตรเลีย หลังจากทานอาหารเสร็จ เคิร์สตี้ก็เดินเข้าไปที่ห้องของเธอเพียงลำพัง ช่วงหัวค่ำของวันที่ สิบ เดือนสิงหาคม สตีเฟน ชายชาวออสเตรเลียที่พักอยู่ในเกรซเฮาส์เดียวกับเคิร์สตี้ ได้ยินเธอตะโกนออกมาจากห้องของเธอว่าปล่อยฉันไว้คนเดียว ปล่อยฉันไว้เพียงลำพัง หลังจากนั้นสตีเฟนรีบไปแจ้งผู้จัดการของเกรซเฮาส์ทันที ต่อมาทั้งสองก็รีบไปที่ห้องพักของเคิร์สตี้ แต่เมื่อเสียงเคิร์สตี้เงียบไปทั้งสองจึงไม่ได้เปิดประตูเข้าไปดู วันรุ่งขึ้นเมื่อแขกคนอื่นๆตื่น ไม่มีใครได้ยินเสียงของเคิร์สตี้อีกเลย เธอไม่ได้ไปทานอาหารเช้าและเธอก็ไม่ได้ไปเช็คเอาท์ตามกำหนด เกรซเฮาส์ไปเคาะห้องเรียกเธอ แต่ก็ไม่มีการตอบกลับใดๆ เธอจึงนำกุญแจสำรองมาเปิดห้องของเคิร์สตี้ เมื่อเธอเปิดประตูเข้าไป เธอถึงกับตกใจมาก เมื่อเห็นเคิร์สตี้นอนคว่ำหน้าอยู่และเธอก็เสียชีวิตไปแล้ว ทางเกรซเฮาส์จึงรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจมาถึงก็เห็นว่ามีหลายคนเข้าไปมุงดูห้องของเคิร์สตี้ และเมื่อข่าวการเสียชีวิตของเคิร์สตี้แพร่ไปทั่วประเทศ ไม่นานก็มีผู้คนในชุมชนและนักข่าวมาที่เกรซเฮาส์แห่งนี้ วันรุ่งขึ้นสำนักข่าวทุกสำนักก็ลง วันรุ่งขึ้นสำนักข่าวทุกสำนักก็ลงข่าวการเสียชีวิตของเคิร์สตี้ ในขณะที่การสืบสวนคดีของเคิร์สตี้ก็ยังคงดำเนินต่อไป รายละเอียดการเสียชีวิตของเธอก็เริ่มมืดลงและน่าสงสัยมากขึ้น ต่อมาเจ้าหน้าที่สืบสวนสืบรู้ความจริงว่า ผู้จัดการของเกรซเฮาส์โกหก ว่าพบศพของเคิร์สตี้เวลาประมาณ สี่โมงเย็นของวันนั้น ซึ่งในตอนแรกก่อนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะมาถึงที่เกิดเหตุ มีคนรายงานว่าแม่บ้านของที่นั่นเป็นคนที่พบศพของเคิร์สตี้เป็นคนแรก แต่ต่อมาเธอก็ยอมรับกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่า เธอจงใจที่จะโกหกกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่ตำรวจเชื่อว่าที่แท้จริง คนที่พบศพของเคิร์สตี้เป็นคนแรกก็คือผู้จัดการของเกรซเฮาส์ เธอน่าจะเป็นคนที่พบศพของเคิร์สตี้ประมาณ ห้า ชั่วโมงก่อนที่ทุกคนจะรู้เรื่อง ผู้คนที่อาศัยอยู่ที่นั่นบางคนก็รู้เรื่องการเสียชีวิตของเคิร์สตี้หลายชั่วโมงก่อนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะมาถึง ศพของเคิร์สตี้ถูกนำออกไปตรวจสอบ เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตของเธอ วันที่ สิบหก เดือนสิงหาคม เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถนำตัวผู้ต้องสงสัยถึง แปด คนเข้ามาสอบปากคำและตรวจ ดี เอ็น เอ แต่การตรวจ ดี เอ็น เอ ของผู้ต้องสงสัยทั้งหมด กลับไม่มีความเชื่อมโยงกับการเสียชีวิตของเคิร์สตี้ เจ้าหน้าที่ตำรวจสันนิษฐานว่าคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของเคิร์สตี้ น่าจะเป็นต่างชาติเหมือนกัน ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจก็หันความสนใจไปที่แอนดรูว์ กิลเจ้าของเกสต์เฮาส์ เพราะหลังจากที่เคิร์สตี้เสียชีวิตได้เพียงสองวัน เขาก็หายตัวไปจากเกสต์เฮาส์ และอดีตแฟนสาวชาวอังกฤษของเขาที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยเป็นเวลากว่า สิบสอง ปี ก็หายตัวไปเช่นกัน เจ้าหน้าที่ตำรวจติดตามเขาไปที่บาร์แห่งหนึ่งในเชียงใหม่ และสามารถจับกุมตัวเขาได้ เจ้าหน้าที่ได้พาแอนดรูไปตรวจ ดี เอ็น เอ แต่ก็ไม่ตรงกับ ดี เอ็น เอ ที่พบในห้องพักของเคิร์สตี้ ต่อมาแอนดรูก็ออกมาอธิบายถึงสาเหตุที่เขาหายตัวไปว่า วีซ่าของเขาหมดอายุเป็นเวลากว่า สอง ปี และเขายังคงไม่ได้ไปดำเนินการใดๆ เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจรู้ว่าวีซ่าของเขาหมดอายุ เขาจึงถูกปรับเป็นจำนวนเงิน สองพัน บาท และในความเป็นจริงเขาต้องถูกผลักดันออกนอกประเทศ แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจยังคงไม่ผลักดันเขาออกนอกประเทศยังคงควบคุมตัวเขาไว้ในคดีนี้ แอนดรูตัดสินใจซื้อเกสต์เฮาส์แห่งนี้ หลังจากที่เขาขายบ้านในอันดอร่า เกสต์เฮาส์แห่งนี้ได้รับความนิยมมากในเชียงใหม่ โดยเฉพาะกับเพื่อนร่วมชาติชาวอังกฤษที่อาศัยอยู่ในพื้นที่นั้น หลังจากที่แอนดรูถูกจับเพื่อนๆก็รวมตัวนำอาหารและน้ำไปที่สถานีตำรวจ เพื่อไปให้เขา สองเดือนต่อมาแอนดรูก็ถูกปล่อยตัวออกมา ผู้ต้องสงสัยอีกคนคือไกด์นำเที่ยวชาวพม่า ที่มีชื่อว่าอับราฮัม ณรงค์ อายุ สามสิบสี่ ปี เพราะอับราฮัมคือคนที่พาเคิร์สตี้และกลุ่มแบ็คแพคเกอร์อีก เก้า คน ไปในทริปเดินป่าทางตะวันตกเฉียงใต้ของเชียงใหม่ เป็นเวลากว่า สาม วัน และเขาก็เป็นหนึ่งในคนสุดท้ายที่เห็นเธอตอนที่เธอยังมีชีวิตอยู่ อับราฮัมอ้างว่าไม่กี่วันหลังจากที่เคิร์สตี้เสียชีวิต เจ้าหน้าที่ตำรวจก็พาเขาไปที่บ้านพักส่วนตัว และบอกให้เขายอมรับสารภาพกับคดีของเคิร์สตี้ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ขอร้องให้เขาเก็บตัวอย่างอสุจิ แต่เขาไม่ยอมทำตาม แต่ในที่สุดเจ้าหน้าที่ตำรวจก็สามารถเก็บตัวอย่างอสุจิของเขาได้ มีข้อสันนิษฐานว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจอาจจะพยายามหาแพะในคดีนี้ จนทำให้อับราฮัมเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีของเคิร์สตี้ แต่ไม่นานก็มีไกด์นำเที่ยวชาวพม่าคนอื่นๆ ออกมาประท้วงตามถนนในเชียงใหม่ การประท้วงของไกด์นำเที่ยวชาวพม่า ได้รับความสนใจจากผู้สื่อข่าวต่างประเทศเป็นอย่างมาก จนทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องยอมปล่อยตัวอับราฮัมออกมาก่อน ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ออกมาขอโทษกับเรื่องนี้ หลังจากนั้นคดีการเสียชีวิตของเคิร์สตี้ก็เริ่มเงียบลง ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า เดือนสิงหาคมปี สองพัน ศพของเคิร์สตี้ถูกส่งไปยังบ้านเกิดของเธอ และครอบครัวของเธอก็ได้จัดพิธีศพให้เธอ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เพื่อนและครอบครัวของเคิร์สตี้ได้พยายามติดตามทางเจ้าหน้าที่ตำรวจของอังกฤษและไทย ให้ตามหาคนกระทำผิดมาลงโทษ เจ้าหน้าที่ตำรวจของเวลส์ได้เดินทางมาที่ประเทศไทยเพื่อพบกับพนักงานสอบสวนของไทยในคดีนี้ แต่ก็เป็นที่น่าเสียดายที่ไม่มีความคืบหน้าใดๆเลย ในปี สองพันห้า แม่และน้องชายของเคิร์สตี้ได้เดินทางมาที่ประเทศไทย เพื่อไปที่เกรสเฮาส์ที่เคิร์สตี้เข้าพักและเสียชีวิตที่นั่น ในปี สองพันสิบเอ็ด เจ้าหน้าที่ตำรวจของเวลส์ได้สืบทราบเบาะแสของคนที่อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีของเคิร์สตี้ โดยที่มีชายชาวออสเตรเลียคนหนึ่ง ได้อัปโหลดคลิปที่เขาพูดถึงคดีของเคิร์สตี้ลงในช่องของเขา ซึ่งเขาได้พูดว่าเจ้าหน้าที่น่าจะปกปิดความจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้ เพราะเขาสงสัยชายคนหนึ่ง ซึ่งเป็นอาจารย์และอาศัยอยู่ใกล้ๆกับเกสต์เฮาส์ แต่เจ้าหน้าที่กลับไม่ได้นำตัวเขามาสอบปากคำ เพราะเขาเป็นน้องชายของเจ้าหน้าที่ตำรวจรายหนึ่ง เจ้าหน้าที่ตำรวจของเวลส์ส่งข้อมูลดังกล่าวไปยังทางการไทย และขอให้เจ้าหน้าที่ทำการสอบสวนเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่ก็ไม่มีคำตอบใดๆ ในเดือนสิงหาคมปี สองพันสิบสอง เจ้าหน้าที่สืบสวนชาวเวลส์ได้เข้าพบกับเจ้าหน้าที่ตำรวจไทยเป็นครั้งที่สอง เพื่อหารือเกี่ยวกับหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ และแม่ของเคิร์สตี้ก็กลับมาที่ประเทศไทยอีกครั้ง พร้อมกับเจ้าหน้าที่เพื่ออุทธรณ์ขอข้อมูลอย่างไม่เต็มใจ และได้เสนอเงินรางวัลจำนวน หนึ่งหมื่น ปอนด์สำหรับข้อมูลใดๆก็ตามที่นำไปสู่การจับกุม แต่อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ก็ไม่สามารถคาดเดาเบาะแสหรือผู้ต้องสงสัยรายใหม่ได้เลย เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากที่ในเดือนสิงหาคมของปี สองพันยี่สิบ เจ้าหน้าที่ตำรวจของไทยได้ปิดคดีนี้ลงหลังพ้นอายุความ ยี่สิบ ปี แม้ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะสามารถระบุตัวผู้กระทำผิดได้ แต่เขาก็ไม่สามารถถูกตั้งข้อหาใดๆได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ